สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องน้องหลาวเงินเมืองยางนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ก็เช้า เจ็ดโมงเช้านะคะ ตอนนี้น้องหลาวเงินอยู่เชียงตุงนะคะ อยู่บ้านกวาง อยู่บ้านกวางนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เช้า มา มาเมื่อวานนะคะ มาเมื่อวาน วันนี้ตื่น ตื่นเช้า เจ็ดโมงเช้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้า อ่า บ้านกวางเชียงตุงนะคะ ตอนนี้ อ่า อะไรอะ พี่บัวฟองยังไม่ตื่นนะคะ พี่บัวฟองยังไม่ตื่น เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปปลุกพี่บัวฟองกัน นางยังไม่ตื่นเลยอะ ยังไม่ตื่น เฮ้ย ตื่น <laughs> ตื่นเร็ว ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว สายแล้ว นี่ ตอนนี้เราก็จะไป ไปไหน
ไปสวน
ไปสวน สวนไหน ไม่สวนบ้าน
คือสวนนี้ยังไม่เคยไม่เคยไปใช่ไหม
ไม่เคยเลยอ่ะ ยังงงๆอยู่
ชอบความเสียใจ
อ๋อ นี่ ตอนนี้เราจะไปไหน
ไปสวนนะคะ ไปเปิดสวนครั้งแรกให้น้อง
น้องหลาวเงิน
เออน้องเหล่า
เปิดสิ่งเงี้ย
ไม่ใช่ น้องเหล่าเงินไม่เคยเห็นไงสวนเนี้ย
<laughs> เออ ไม่เคยไปจริง
เออ
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าสวนไหน
อลังการนะ <laughs> อลังการนะไปดู
ฮะ อลังการขนาดนั้นเลยเหรอ มีหนองไหมมีหนองไหม
ปลูกแบบ ปลูกแบบมีสามชั้นเลย ปลูกผักอะ
เออ ชักจะอยากรู้ว่าสามชั้นเนี่ย <laughs> อยากรู้ว่าสามชั้นเป็นยังไง
อืม
อยู่บ้านสองคนก็ต้องหากินเอง
ใช่ คุณพ่อคุณแม่ไปไปช่วยคนข้างบ้านอีกแล้วโอ้มีงานบ่อย
<laughs> หากิน ก็มีเราแค่สองคน ก็ตอนเช้าก็ต้องหาอะไรกินก่อนนะคะ
ใช่
เติมพลังก่อน หาเอา ธรรมชาติบ้านเราเดี๋ยว
ใช่
มันกลับว่าได้อะ
วันอะไรนี่ มันจะ เป็นกาปังนี่เขาก็ เขานอนสัตว์นะ ที่เกี่ยวกับใส่สักเขาที่เออ
เฮ้ย ลืมเอาไม้กันสั่นมา กล้องสั่นแน่ๆเลย โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สวนเลยนะคะ โอเค ถึงแล้ว
ขนาดประตูก็อลังการแล้วอีก
มาถึงแล้ว <laughs> เปิดประตูก็อลังการแล้ว สวนอะไรทำไมประตูดีจังเนี่ย
อืม
สวนบ้านน้องเหล่าเงินเป็นเป็นประตูไม้เองนะ
ไม่มีไหน สามชั้นไม่มี <laughs> แค่หยอกอย่า
เอ้ย ฉันก็คิดว่ามัน ใส่เป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไป ที่แท้โกหกฉัน หลงเชื่อ
นี่จะไปเอาอะไร
คนแบบนี้ไว้ใจไม่ได้นะ หลอกได้แม้กระทั่งพี่น้องเอ๋
หลอกนิดหลอกหน่อย แค่หยอกเขาไม่ได้ว่าหลอกนะ หยอก
<laughs> เออหยอกไง นี่จะทำอะไรกินอ่ะเช้านี้
ดูก่อน เออ ไปตรงนี้ตรงนี้
อุ้ยมะเขือ
เสือค่ะนะ
ทอดกินไหมมึงเจอไหม มึงเจอ
อืม
ชอบกินมะเขือทอดอ่ะ
ก็ไม่ค่อยชอบใช่ไหมแต่กินได้
อู้ อันนี้ลูกใหญ่มาก
แต่กินได้
โอ้โห ทำไมใหญ่จังอ่ะ ไปเจออะ ไปเจอ
อันใหญ่กว่าไว้เจอแต่ อันนาอันน้อยกว่าน้อยเยอะ
โหผักผักขี้วัวก็แบบ
อันใหญ่
ต้นใหญ่ต้นใหญ่แล้วก็แบบมันหนุ่มๆอะ โอ้ยทำไมทุกอย่างน่ากินจังเลย
นี่ไง
เออฝักบุ้ง
ผักบุ้ง
ไฟ แรง ของชอบฉัน
ชอบหมดเลยตั้งแต่เข้าสวนมา ไม่ชอบอันไหนมีบ้าง
ก็ ก็เป็นคนชอบกินผักอ่ะ
นี่แหละ
เออจริง
พูดเหมือนเป็นคนดี
เอาก็คุณพูดความจริงไม่เห็นมีเฟกตรงไหน
แล้วก็ไม่ชอบเนื้อ
เออไม่กินเนื้อ กลับมาถึงบ้านแล้ว เอากลับมาบ้านแล้วก็ มาล้างผัก
จะลงมือทำเมนูผักนะคะ
ลงมือ <laughs> เมนูผักหมด
คือ คือน้องหลาวเงินน่ะเป็นคนอะไรไม่ชอบกินเนื้อเหรอ
ชอบเอ่อกินนะกินอยู่แต่ว่า รู้รู้อีกทีเห็นตัวเองไม่ค่อยกินเนื้อเท่าไหร่อ่ะ
ก็เพราะแบบนี้ไงถึงผอม
เออ ก็คิดว่า คงใส่คงจะผอมเพราะไม่กินเนื้อหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่ว่า
อันเรานี่อันเรานี่เนื้อหมูอยู่ไหนเฮ้ยเนื้อหมูอยู่ไหนแบบนี้
เออ คนอื่นเขาจะเป็นแบบนี้อ่ะแต่ว่าต้องเหล่าเงินอ่ะไม่อ่ะไม่ไม่ไม่กิน
<laughs> ก็เลยทำให้อ้วน
กินของมันเกิดกินของมันไก่อ่ะ
ใช่
ตึงตึงงงไหนป่านตอนไหนมันเป็นกินเนื้อถึงว่าหรือว่าอู้เนื้อแหวงก็นี่อย่างขนาดเนี้ย
โอ้โหไม่กินเนื้อ
จริงไม่กินเนื้อจริง
เราคบกันได้
เออเราแบ่งแบ่งกัน
แต่เราไป
<laughs> พี่แบ่งผักหนูหนูให้หนูแบ่งเนื้อให้พี่เอีย
ใช่ก็ก็คือแบบอ่ายังไงอะถ้าไม่มีเนื้อมันบางคนมันก็แบบว่าไม่ค่อยหิวข้าวอะ
อ๋อเหรอ
เออ
ก็แสดงว่าบอกว่าตอนเช้าไม่ค่อยหิวข้าวเพราะน้องเหลาเอาผักมาหมดเพราะมันไม่มีเนื้อ
เออ
โอ้ยอะไรเนี่ย เนี่ยเอาอัน
ก็กินได้อยู่เมนูผัก
อีซอย เอาใส่ใส่ไหน
ใช่ใส่ในพุงมันหนอก
พุงสีฟ้าเนี่ย
เออ ไม่ใช่ว่าน้องหลาวเงินมาเชียงตุงแล้วมาเลี้ยงเนื้อนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เลี้ยงเนื้อนะ
เออใช่
คืออ่าน้องขอว่าไม่กินเนื้อ <laughs> กินผัก
เมื่อ เมื่อวานมาถึงก็อ่ามีเนื้อมีอะไรแต่น้องหลาวเงินไม่กินกินอะไรอะ กินกับอะไร
กินกับแกงผักกาด
เมื่อวานเนี่ย เออใช่ใช่กินกับแกงผักกาดนะคะ แล้วก็เนื้อไก่อ่ะไม่กินแต่น้องสีนวลนะกินเต็มกระดูกเต็มจานเลย
ใช่ใช่
แตกต่างกันก็ตรงนี้แหละ
เลี้ยงง่ายนะคะบอกเลยขายน้องสาวเลี้ยงง่าย
โอ้โห ขายเลยเหรอ
<laughs> เลี้ยงง่ายค่ะมาเอาไปเลี้ยงได้นะ
ให้คนมารับดูแลก็พอไม่ต้องมาไม่ต้องพูดว่าขายซีเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปร้องไห้ พี่บัวฟองจะขายหนู
<laughs> ว้ายดีใจ
ฮัลโหล
<laughs> ไม่ใช่ว้ายดีใจอ๋อคิดว่าตัวเองจะขายไม่ออกแล้วอะไรประมาณเนี้ยเออ
ตายเดียว ขายออกสีสวยขนาดนี้เนาะ
เห็นเลย
อืม นั่นเอง
หลงตัวเองหรือเปล่าเนี่ยไปมองกระจกบ้านไหนฮะ
กระปุกเออกระกระปุกว่า
กระจกบ้านพี่นี่แหละเนาะ
กระจกบ้านฉันเอีย
โอเคเราเอาผักมาตั้งเยอะตั้งแยะนะคะเราจะมาทำเมนูอะไรเราติดตามดู
ใช่ค่ะ
ค่ะ คือจะทำอะไรบ้างวะโอเค รอไฟนะคะ
แกงผักของกันเนี่ย
เออเอา
ปิดเลยก่อน
กันไหม ปีเดี๋ยวก็ไถเรื่อยๆไหม ปีสักพักไถอีกเอาอีกไหม จ้ะ
ให้ร้ายนี่
ไร แต่ตักหวานก็ได้ก็
เอามาสามส่วนไว้ให้ไหม
ไร ตักใส่บานเดียวแล้วก็ตักแต่ละ อ่า
มันจางอ่ะ
แต่ว่าผักบุ้งมันเจียนกันได้หรือเปล่า
เออมันอันนี้หลุยเฮ็ดเจียมนี่ เพราะว่า นี่นะคะเสร็จแล้วอีกหนึ่งอย่าง ผักบุ้ง ผัดผักบุ้งที่เราที่น้องเหล่าเงินกับพี่บัวฟองทำนะคะ <laughs> ไว้ไหนเอานี้ก่อนแล้วก็เราก็จะทอดอีกหนึ่งอย่างหนึ่งนะคะ
ใส่เอาลูก
ใส่เชียงแล้ว
เออ มันก็จะมาทอดกันทีหลัง ไม่เข้าใจ ใส่เลยอ่ะ
อืม
ถ้ามันก็หยอด
ไหนปั้นปั้นแช่นผลเข่านะ มีแง่
ตำเนื้อฝนโต๊ะกินเนื้อฝนโต๊ะนี่ก็เรา
อ๋อเออ อืม มีที่ไหมไหน
อืม
มีไหม
วาง วางติดกัน ฮะ กาจอยเปิ้ลเนอร์มากินข้าวในวิว มากินนี่แหละ มันแค่ได้กินเสื้อหนองเป็นพัก กินข้าววะ
ฮะ
กินยะ
มันไผ่
วิวะ
อ๋อ มันกินมันกินเลยนะ
อ๋อมันกินพัก
อ๋อเหรอ กินแล้วไก่ นี่เราเข้ามาหมด
อืม
เอาเข้ามา
ตำคนเดียวตำเย็นนี้หรอ นั่ง
ฮะ
ตำเย็นนี้อ่ะ
กินเมีย
อืม
มันก็ไม่หายอยู่
ตำตัดสื่อนั่นเราก็บอกค่ายกองก็ไล่นี่ ตัดสื่อตัดสื่อเนาะใช่มันจะติดนี่กันนี่ เออนั่นน่ะ
กินนี่งั้น
เออ
ไม่กินข้างนอกไง
ได้แล้ว มันก็เหมือนกันอันนั้น
นี่นะคะเสร็จแล้วกับข้าวของเรา
หน้าตา
หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะสองสาวทำ อยู่บ้าน สองคนก็ต้องกินแบบนี้
ผักหมดเลยจ้า
นะคะ
น่าจะตู้ฝองดีแข่งนะยังเสียงนะดีหลาวว่าอะไรเขา
มันคิดว่ากินข้าวไรเหรอ นี่นะคะตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวแล้วกินข้าวเช้านะคะ ค่ะ
ข้าวเหนียวค่ะ
วันนี้ใส่เสื้อบอล กางเกงจะสั้นไปนิดนึงนะคะ กินก่อนพี่ละ
จะแก่ก่อน ที่หลังเนี่ย ซ้ำสูงกันนะ ลาดเหมือนน้ำที่ก่อน จับเลย
กินที่จับเอา มาค่ะมากินข้าวกับสาวๆสองคนนะคะ
หวานเด้อเนาะ
ใช่ไหม
พี่เก
อืม
พี่เก
หวานอ่ะ
อือหือ อร่อย
อืม
อร่อยไปหมดเลย
เพราะสาวทำ
ภาษาทำนะถ้าหนุ่มมากินยิ่ง
อร่อยไปกว่า
อร่อยไป
มากกว่านี้เอง
อ่ะ
ติดใจได้แน่
ติดใจคนทำหรือว่าติดใจอาหารไม่รู้
เนี่ยเราก็ไม่รู้
<laughs> อันนี้ก็พูดไม่ได้ไง จะติดใจคนทำหรือว่าจะติดใจอาหาร
อะไร เราไม่ได้หน้าตาดีอย่างเดียวเราเราก็มีฝีมืออะไรอะเขาเรียกอะไรอะ
อืม
มาชิกอะไรอ่ะ มันห่วงยัง
ฝีมืออะไรฝีมือเด่น
อืมอย่างเดียวเนี่ย เหรอ
เหล่ากึกจังไว้มู่เนี่ย
เออก็คือสังไว้ของอีวามาลืมอย่างนี้เนี่ย คือสังฝีมือปลายเจ้า ปลายปลายสวายอะ ปลายเสน่ห์อะ นวล สองคนจะกินหมดไหมเนี่ย เอาจริง เราคิดว่าเราทำนะอัน
น้อยแล้ว
เออเราทำ
ทำน้อยแล้วคือมัน
น้อยแต่ว่า
เยอะ
เยอะ
เคยทำกับข้าวกินด้วยกันครั้งแรกนะ
เออ
เนาะ
อืม
คือแบบมันจะแปลกๆนิดนึงจะแบบว่า
ครั้งแรกเลย
หาอะไรไม่เจอเลยอะมันจะแบบมันไม่ชินกับคนที่ทำด้วย อืม
เรากินต่างกันด้วย
คนชอบอีกอย่างคนชอบอีกอย่าง
ใช่
เกือบทะเลาะเป็นภัย
เมื่อกี้ก็บอกไว้ว่าน้องหลาวเงินกับพี่บัวฟองอยู่ด้วยกันน่าจะ
มันจะได้
ต้องตีกัน
อ๋อเนาะ <laughs> ก็ตีกัน
ตีกันแต่ก็เข้ากันได้อยู่
ถูกป่ะฮะ
อืมญี่ปุ่น
คุณคุณแบ่งไว้คุณเนี่ย
อืมมันเมียนน่ะ
มาทำเหมือนกันมั้ย
น้องอะไรก็ย่อ
มันก็มีบางครั้งเนี่ย แบ่งกันกำมาหายกันแบบ
อืม
ใจแบบติดใจไว้มันโนใช่ไหม
อืม อร่อยมาก
อืม
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องหลาวเงินกับพี่บัวฟองขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ
ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้กับพวกเราสองคนด้วยนะคะไอ้ไหน
ใช่ค่ะ ทั้งสองช่องเลยนะคะ ทั้งช่องพี่บัวฟองและช่องน้องหลาวเงินด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ที่แน่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
กดทั้งหมดเลยค่ะ
กดใจ
<laughs> ขอ
ไม่มีไม่มี
กดใจไม่มี <laughs> ขอตัว
<laughs> ยังงงๆอยู่
<laughs> ขอตัวไปก่อนนะคะ
โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ